เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้คุณจะได้รับของขวัญของฝากนะคะ จะมีคนมาหาคุณที่คุณรอคอยนะคะ เขาจะมาหาคุณ เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ ในใจตอนนี้คุณอยากจะเดินทางไปไหว้พระทำบุญนะคะ อยากจะไปคำชะโนดไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วงนี้ระวังมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจค่อนข้างเยอะนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพนะคะ คุณยังไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่มีอยู่สักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้คิดมากคิดเยอะนะคะ ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ มีเรื่องอึดอัดใจไม่สบายใจนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชคนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสีแดงนะคะ สีเขียวแล้วก็สีฟ้าให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ เลขหน้าไพ่วันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่เสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ หกแปดห้า นะคะ หกแปดห้า ให้โชคนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ